สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ 101 นะครับ Basic Moving Average Trading Strategy วันนี้เรามาอาศัยคุณลักษณะพื้นฐานนะครับ ของเส้นค่าเฉลี่ย หาจุดเข้า buy หาจุดเข้า sell นะครับ มันจะมีtrick อยู่นิดนึงนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดไม้ buy เมื่อราคาอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 50 นะครับ และจะเปิดไม้ sell นะครับ เมื่อราคาอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 50 นะครับ ทำไมอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยถึง buy อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยถึง sell บางคนอาจจะรู้สึกขัดแย้งกับความคิดและตรรกะนะครับ แต่ผมมีtrick อยู่นิดนึงนะครับ ผมจะเปิดไม้ buy นะครับ เมื่อราคาอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยหลัก ในที่นี้ผมใช้เป็นเส้นค่าเฉลี่ย EMA 50 นะครับ ระยะห่างเกิน 20 pip แสดงว่ามากกว่า 20 pip ได้นะครับ แต่ต่ำกว่า 20 pip เนี่ยผมไม่ยอมรับนะ ผมจะให้ราคานะครับ ถ้าอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย EMA 50 เกิน 20 pip ผมจะเปิดไม้ buy นะครับ และเช่นเดียวกันครับ ถ้าราคานะครับอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย EMA 50 เกิน 20 pip ผมก็จะเปิดไม้ sell นะครับ และจุดที่จะเข้า buy และจุดที่จะเข้า sell เนี่ยก็ไม่ได้เป็นแค่ระยะห่างอย่างเดียวนะครับ ผมจะต้องหาสัญญาณการเข้า buy และสัญญาณการเข้า sell ด้วยนะครับ ก็คือใช้เส้นค่าเฉลี่ย EMA fast และ EMA slow นะครับ EMA fast ผมให้เป็นเส้น 3 EMA slow ผมให้เป็นเส้น 8 นะครับ ถ้ามีการตัดขึ้นเห็นไหมครับ EMA fast นะครับ ในรูปนะครับ เส้นสีเหลืองตัดขึ้น เส้นสีน้ำเงินเป็น EMA slow ใช่ไหมครับ เส้น 3 ตัดขึ้นเส้น 8 ก็เปิดไม้ buy เห็นไหมครับ แล้วก็กินกำไรนะครับ เป็นแบบ pip total sum นะครับ กินแค่ 8 pip นะครับ 8 pip นะครับ ก็จะได้กำไร ถ้าเกิดเปิดไม้ 0.1 ก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ 0.8 US ดอลลาร์นะครับ ประมาณ 8 US ดอลลาร์นะครับ เราก็จะใช้หลักการนี้นะครับ ในการหากำไรนะครับ และถ้าเปิดไม้ buy ราคาวิ่งขึ้นก็ take profit ไปนะครับ เปิดไม้ sell ราคาวิ่งลงก็ take profit ไปนะครับ ซึ่ง EA ตัวนี้เปอร์เซ็นต์ win เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ จากการทดสอบเนี่ยเราพบว่านะครับเปอร์เซ็นต์ win เนี่ยมากถึง 76.95%นะครับ จากการทดสอบ 5 ปีนะครับ ออกออเดอร์นะครับจำนวน 590 ออเดอร์เนี่ยนะครับ มีออเดอร์ที่ชนะอยู่ 454 ออเดอร์นะครับ ออเดอร์ที่แพ้อยู่ 136 ออเดอร์ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 76.95%นะครับ เปอร์เซ็นต์ win นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเขียน EA ตัวนี้กันอย่างไรนะครับ และนำไปใช้งานกันอย่างไรนะครับ เริ่มต้นเรามาดู constant และ variable ของ EA กันก่อนนะครับ constant ของ EA มีอยู่ด้วยกัน 13 ตัวนะ EA name นะครับ เก็บชื่อของ EA นะครับ lot เท่ากับ 0.15 check distance pip เท่ากับ 20 EMA fast เท่ากับ 3 EMA slow เท่ากับ 8 EMA trend เท่ากับ 50 grid distance เท่ากับ 10 lot plus เท่ากับ 0.01 นะครับ back testing นะครับ เป็น boolean นะ ค่าเริ่มต้นคือ false นะครับ close pip เท่ากับ 8 max order เท่ากับ 20 cut loss เปอร์เซ็นต์เท่ากับ 25 นะครับ มีคำอธิบายนะครับ 25 ในที่นี้คือ percent of equity นะครับ cut loss mode เท่ากับ false นะครับ ส่วน variable มี 5 ตัวนะครับ มี grid distance คูณ 2 นะครับ lot b lot s profit แล้วก็ cut loss money ค่าเริ่มต้นคือ 0 นะครับ กดอัปเดต แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเอา constant และ variable เหล่านี้ไปใช้งานกันอย่างไรนะครับ เริ่มต้นมาดู area ที่ 1 ก่อนนะครับ area ของการออกไม้แรกนะครับ มาดูการออกไม้ฝั่ง buy นะครับ เริ่มต้นด้วยบล็อก no trade filter by type เท่ากับ buy นะครับ ถ้ายังไม่มีการเปิดไม้ buy เราจะเอาบล็อก condition มาตรวจเช็คนะครับ ว่าราคาปิดของแท่งเทียน ID 1 นะครับ candle close candle ID 1 เนี่ย อยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย EMA 50 หรือเปล่านะครับ ในที่นี้เลข 50 ผมแทนที่ด้วย EMA 10 นะครับ จุดพิจารณานะครับก็ควรจะเป็นจุดเดียวกันนะครับ ถ้าเราพิจารณาที่ candle ID 1 ฝั่งของ indicator นะครับ EMA นะครับ ก็ต้องพิจารณาที่ candle ID 1 ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาเรานำบล็อก check distance มานะครับ เช็คระยะห่างระหว่างอะไรครับ เส้นค่าเฉลี่ย EMA ที่จุด candle ID 1 นะครับ กับราคาปิดของแท่งเทียน ID 1 นะครับ ถ้ามันมีค่ามากกว่า 20 pip นะครับ เราก็จะทำการตรวจเช็คสัญญาณการเข้า buy นะครับ สัญญาณการเข้า buy ก็คือ EMA fast ตัดขึ้น EMA slow นะครับ EMA fast ก็คือเส้น 3 นะครับ EMA slow ก็คือเส้น 8 นะครับ จุดที่พิจารณาคือ candle ID 1 นะครับ ก็คือแท่งเทียนก่อนหน้านะครับ ถ้ามีการตัดขึ้นนะครับ ระหว่าง EMA fast ตัดขึ้น EMA slow เกิดขึ้น เราก็จะเปิดไม้ buy เลยนะครับ ด้วยขนาด 0.15 ล็อตนะครับ no stop loss no take profit นะครับ ในกรณีผมใช้ 0.15 เนี่ย ทดสอบ 5 ปี 6 เดือนเนี่ย จะได้เปอร์เซ็นต์ DD อยู่ที่ 32%นะครับ ถ้าผู้เรียนนำไปใช้ที่ขนาดจุด initial lot เริ่มต้น 0.1 นะครับ เปอร์เซ็นต์ DD จะลดลงมาเหลือ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่กำไรก็จะลดลงมาด้วยนะครับ ตามลำดับนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาเก็บขนาดของ lot size โดยการใช้ modify variable นะครับ ผมเก็บขนาดของ lot size ไม้แรกไว้ที่ตัวแปร lot b นะครับ มาดูฝั่ง sell นะครับ ฝั่ง sell เริ่มต้นด้วยบล็อก no trade เช่นเดียวกันครับ ถ้ายังไม่มีการเปิดไม้ sell นะครับ มาเช็คว่าราคาปิดแท่งเทียน ID 1 ยืนอยู่เหนือนะครับ เส้นค่าเฉลี่ย EMA 50 ไหมนะครับ ถ้าและระยะห่างระหว่างเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ EMA 50 กับราคาปิดแท่งเทียน ID 1 เนี่ยมีค่ามากกว่า 20 pip ไหมนะครับ ถ้ามีค่ามากกว่า 20 pip เราก็จะมาเช็คสัญญาณการเข้า sell นะครับ EMA fast ตัดลง EMA slow ไหมนะครับ ถ้ามีการตัดลงเกิดขึ้นนะครับ และราคายืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย EMA 50 เราก็จะเปิดไม้ sell ด้วยขนาด 0.15 ล็อตนะครับ no stop loss no take profit นะครับ เสร็จแล้วเราก็เก็บขนาดของ lot size นะครับ ไม้ sell ไม้แรกไว้ในตัวแปร lot s นั่นเองนะ ต่อมานะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy นะครับ if trade buy ก็จะทำงานใช่ไหมครับ เป็น area ของการเปิดไม้ต่อไปนะครับ ต่อมานะครับเพื่อเป็นการ save port นะ ผมจะใช้บล็อก check trade count นะครับนำมาเช็คจำนวนของการเปิดไม้ buy ว่าน้อยกว่า max order ไหมนะครับ max order เนี่ยผมใส่ไว้ที่ 20 ไม้นะ ถ้ามีการเปิดไม้ buy นะครับ เกิน 20 ไม้ เราก็จะไม่ทำการแก้ไม้นั่นเองในกรณีผิดทางนะครับ นำ for each trade มานะครับ ส่งข้อมูลการเปิดไม้ buy ก่อนหน้า 1 ข้อมูลเนี่ยนะครับ มาพิจารณาทิศทางของราคานะครับ โดยการใช้ block condition นะครับ candle close candle ID 0 คือราคาปัจจุบันเนี่ย มีค่าต่ำกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้าไหมนะครับ ถ้าราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้า แสดงว่าเราขาดทุนถูกไหมครับ เราก็จะแก้ไม้ การแก้ไม้เราก็ใช้บล็อก การแก้ไม้เนี่ยมี 2 ระบบก็คือ 1 สร้างระยะ grid 2 เปิดไม้แก้ณจุดกลับตัวใช่ไหมครับ สร้างระยะ grid เนี่ยเราก็จะใช้บล็อก Formula กับ No Trade Nearby Formula สร้างตัวแปร grid distance คูณ2นะครับ มีขนาดเป็น 2 เท่าของ grid distance ในตัวอย่างนี้ผมใช้กับ EU นะครับ ผมใช้ระยะ grid ที่ 10 pip นะ นำไปใส่ใน No Trade Nearby ฝั่ง buy นะครับ Filter by type เลือก buy grid distance คูณ 2 ใส่ในช่อง range of นะครับ เมื่อระยะ grid ได้ 10 pip แล้วนะครับ เรายังไม่เปิดไม้แก้ทันทีนะ เราหาจุดกลับตัวนะครับ จุดกลับตัวมีหลายวิธีในการหาจุดกลับนะ ในตัวอย่างนี้ผมใช้การกลับตัวเป็นแบบ bullish engulfing นะครับ เอา bull candle เอา bear candle จาก various signal มาตรวจเช็คนะครับ แท่งเทียน ID 2 เป็นแท่งเทียนขาลงใช่ไหมนะครับ เป็น bear candle ใช่ไหมนะครับ ผมก็ตั้งในนี้นะครับ candle ID 2 minimum body size 2 pip นะครับ แท่งเทียน ID 1 เป็นแท่งเทียนขาขึ้นไหมนะครับ candle ID 1 minimum body size 2 pip ตั้งประมาณนี้นะครับ ถ้า ID 2 เป็นแท่งเทียนขาลง ID 1 เป็นแท่งเทียนขาขึ้น ตอนนั้นเนี่ยราคามันย้อนกลับขึ้นไปยืนอยู่เหนือราคาเปิด ID 2 หรือยังนะครับ ถ้ายังไม่อยู่เหนือนะครับ เรามาเช็คอีกอันหนึ่งนะ เอา block condition มาเช็คว่าราคาปัจจุบันเนี่ย candle close candle ID 0 ยืนอยู่เหนือราคาเปิดแท่งเทียน ID 2 หรือยังนะครับ ถ้ามันยืนอยู่เหนือแล้วแสดงว่ามันเข้า เข้ารูปอะไรครับ bullish engulfing ใช่ไหมครับ เราก็ทำการเปิดไม้แก้นะครับ ในการเปิดไม้แก้เราจะอ้างอิงด้วยขนาดตัวแปร lot b นะ ซึ่งขนาดตัวแปร lot b เนี่ยเราจะมีการปรับเพิ่ม อ้างอิงกับนะครับค่าคงที่ lot plus เห็นไหมครับใน formula lot b บวก lot plus เก็บไว้ในตัวแปร lot b เห็นไหมครับ lot b นะครับเก็บขนาดของการเปิดไม้แรกคือ 0.15 นะครับ และ lot plus มีค่าเท่ากับ 0.01 นะครับ ไม้แก้ไม้ที่ 1 ก็จะเปิดด้วยขนาด 0.16 นั่นเองนะครับ และไม้แก้ไม้ต่อไปก็จะเพิ่มขนาดเป็น 0.17 0.18 ตามลำดับนะครับ มาดูฝั่ง sell บ้างนะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ sell ไม้แรกนะครับ if trade sell ก็จะทำงานนะครับ เช็ค trade เขาเอามาป้องกันพอร์ตนะครับ เช็คว่าตอนนี้จำนวนการเปิดไม้ sell น้อยกว่า 20 ไม้ไหมนะครับ และ for each trade ส่งข้อมูลการเปิดไม้ sell ล่าสุด 1 ข้อมูล ไปให้ block condition เพื่อจะทำการตรวจเช็คนะครับว่า ตอนนี้นะครับราคาปัจจุบันเนี่ยก็คือ candle close candle ID 0เนี่ยครับมากกว่าราคาเปิดไม้ sell ก่อนหน้าไหมนะครับ ถ้ามากกว่าก็จะทำการแก้ไม้ใช่ไหมครับ โดยใช้ระบบสร้างระยะ grid ขึ้นมา แล้วก็เข้าเปิดไม้ sell นะครับที่เป็นไม้แก้นะครับ เมื่อมีจุดกลับตัวนะครับ ระยะ grid ก็ใช้ formula สร้าง grid distance คูณ2นะครับ no trade nearby นะครับ filter by type นะครับ ฝั่ง sell เราเลือก sell นะ แล้วก็เอา bull candle bear candle มาเช็คนะครับ bull candle นะครับแท่งเทียน ID 2 เป็นแท่งเทียนขาขึ้นใช่ไหมนะครับ bear candle แท่งเทียน ID 1 เป็นแท่งเทียนขาลงใช่ไหมนะครับ และเอาอะไรครับ condition มานะครับ มายืนยันว่ามันกลืนกินฝั่งขาลงหรือยังนะครับ เป็น bearish engulfing หรือยัง ก็คือราคาปัจจุบันเนี่ยต่ำกว่าราคาเปิดแท่งเทียน ID 2 หรือยังนะครับ เห็นไหมครับ 3บล็อกเนี่ยเป็นการเช็คการกลับตัวว่ามันเป็น bearish engulfing หรือยังนะครับ ถ้ามันมีการกลับตัวแล้วนะครับ เราก็จะทำการเปิดไม้ sell นะครับ ด้วยขนาด lot S นะครับ ซึ่ง lot S เนี่ยจะมีการเพิ่มขนาดของ lot size นะครับ เช่นเดียวกับฝั่ง buy นั่นเองนะครับ lot S บวก lot plus เก็บไว้ในตัวแปร lot S แล้วก็เปิดนะครับไม้แก้ด้วยขนาด lot S no stop loss no take profit นะครับ เมื่อเปิดไม้แก้ไปเรื่อยๆ จนราคามันกลับตัวขึ้นมานะครับ ได้เป้าตามที่เรากำหนด เราก็จะปิดออเดอร์แบบรวบไม้นะครับ มาดู area การปิดออเดอร์ที่เรียกว่า close order กันนะ if trade buy sell ถ้ามีการเปิดไม้ buy เปิดไม้ sell นะครับ เราจะมาเช็คผลกำไรในรูปของ pip total sum นะ ถ้าเพื่อนๆนะครับ เปลี่ยนจาก pip total sum เป็น pip as position กำไรจะเพิ่มมากกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์ DD ก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ถ้ามันมีกำไรมากกว่านะครับ เท่าไหร่ครับในที่นี้ Close pip ก็คือ 8 pip นะครับ ก็จะมีการปิดออเดอร์โดยการใช้บล็อก close trade ปิดออเดอร์ทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell นะครับ หลังจากปิดออเดอร์ไปแล้วเราก็จะรีเซ็ตตัวแปรนะครับ lot b lot s profit นะครับให้มีค่าเป็น0นั่นเองนะครับ แล้วก็กลับไปเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เราจะเก็บข้อมูลเพื่อไปแสดงบนชาร์ตนะครับ แต่ในส่วนของการเก็บข้อมูลส่วนของการแสดงผลเนี่ย ถ้าอยู่ในระหว่างการ back test เนี่ย แล้วเราไม่อยากจะให้มันเป็นภาระของการ back test เราก็ปิดมันเนี่ย เราก็ควรจะทำบล็อก back testing ตัวนี้ขึ้นมานะครับบล็อก back testing ตัวนี้ก็คือบล็อก condition นะครับ ฝั่งซ้ายผมจะตั้งเป็น value boolean ใส่ค่าคงที่ back testing เข้าไป ซึ่งมีค่าเป็น false นะครับ false ก็คือ 0 ใช่ไหมครับ 0 เท่ากับ 0 เงื่อนไขเป็นจริงนะ ถ้าเราไม่ไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงมัน มันก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ระบบก็จะเก็บข้อมูลตามปกตินะครับเก็บข้อมูลโดยการใช้ bucket of trade สร้างตะกร้า ID สีเทานะครับ เก็บข้อมูลทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell นะ และข้อมูลจากตะกร้า ID สีเทาเนี่ยนะครับ ผมเลือกเป็นตะกร้า ID สีเทาเนี่ย เราดึงข้อมูลที่เป็นผลกำไรก็คือผลกำไรรวมทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell เลยนะครับ เก็บไว้ในตัวแปร profit นั่นเองนะครับ นี่ก็คือการเก็บครับข้อมูลจาก bucket of trade นะครับ ต่อมานะครับ เวลาเราจะแสดงผลนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าระหว่างการ backtest เราไม่ต้องการที่จะให้ระบบมัน backtest ทำงานหนักเกินไป เราก็เปลี่ยน backtesting จาก false เป็น true ไอตัว comment ก็จะไม่ทำงานนะครับ เพราะ backtesting ค่าเริ่มต้นคือ 0 ใช่ไหมครับ 0 เท่ากับ 0 เงื่อนไขเป็นจริง ถ้าคุณไม่แก้ไขมันนะครับ ตัว comment ก็จะแสดงผลปกตินะครับ ก็คือโชว์ EA name มุมบนขวามือ โชว์ balance โชว์ equity นะครับ ทศนิยม 2 ตำแหน่ง แล้วก็โชว์ผลกำไรทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell รวมกันจากตัวแปร profit นะครับ กดอัปเดตไปนะครับ ต่อมานะครับ เราอาจจะทำตัวระบบ cut loss กันไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่จะใช้งานหรือไม่ใช้งานเนี่ย เราก็ทำสวิตช์ boolean ไว้นะครับ โดยการใช้บล็อก condition นะครับ ฝั่งซ้ายสร้างเป็น value boolean นะครับนำ cut loss mode มาใส่ ซึ่งค่าเริ่มต้นคือ false ใช่ไหมครับ false เท่ากับ 1 เงื่อนไขเป็นเท็จนะ เงื่อนไขเป็นเท็จก็คือเริ่มต้น cut loss จะไม่ทำงานนะครับ เราต้องไปเปลี่ยน cut loss mode ก่อนนะครับ ถ้ามันทำงานมันจะทำงานอย่างไรนะครับ ก็คล้ายๆกับการเช็คผลกำไรเลยครับ if trade buy sell ถ้ามีการเปิดไม้ buy เปิดไม้ sell นะครับ เอา formula มานะครับ ใน constant เรามีการตั้งอะไรครับ cut loss เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ค่าเริ่มต้นคือ 25%นะครับ 25%ของ equity นะครับ หมายความว่าใน formula ตัวนี้นะครับ เราเอา equity คูณด้วย cut loss เปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เป็น 25 ใช่ไหม หารด้วย 100 นะครับ เราก็จะได้ 25%ของ equity ออกมาใช่ไหมครับ และเราคูณด้วยลบ1นะครับ เพื่อจะแปลงค่าตัวนั้นให้เป็นค่าติดลบ เก็บไว้ในตัวแปร cut loss money นะครับ อันนี้นะครับเราก็จะได้ตัวแปร cut loss money ซึ่งเก็บ นะค่าติดลบของขนาด 25% ของ Equity ไว้นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำ Check Profit Unrealized มานะครับนำ Cut Loss Money มาเป็นตัวอ้างอิงนะครับ Money น้อยกว่า Cut Loss Money ก็แสดงว่าขาดทุนเกิน 25%นั่นเองนะครับ ระบบก็จะทำการปิดออเดอร์ทั้งฝั่ง Buy และฝั่ง Sell โดยการใช้บล็อก Close Trade นะครับ หลังจากปิดออเดอร์แล้วเราก็รีเซ็ตตัวแปรนะครับ และหากใครต้องการปิดออเดอร์แล้วออกจากระบบเลยเราก็เอา Terminate มาต่อนั่นเองนะครับ ในหน้า on init เราก็จะ modify chart นะครับ ให้เป็น candlestick show grid เป็น no show period separator เป็น no นะครับ modify chart color นะครับ แท่งเทียนขาขึ้นเป็นสีเขียว แท่งเทียนขาลงเป็นสีแดงนะครับ เสร็จเรียบร้อยกด export ไฟล์ออกไป เดี๋ยวเรามา backtest กันดูนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูผลการ backtest กันเลยนะครับ ผมได้ทำการทดสอบตัวอย่างที่ 101 นะครับ กับคู่ค่าเงิน EUR USD นะครับ ในบัญชี Standard ของ GOFX นะครับ ระยะเวลาในการทดสอบก็คือ 5 ปี 6 เดือนนะครับโมเดลในการทดสอบคือ Everything นะครับ ซึ่งเป็นโมเดลในการทดสอบที่มีความแม่นยำมากที่สุดนะครับ พารามิเตอร์นะครับ ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวผู้เรียนได้ EA ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ลองตั้งค่าพารามิเตอร์ตามนี้นะ แล้วก็ลอง backtest ดูนะครับ Modeling Quality ในการทดสอบคือ 99%นะครับ ทุนเริ่มต้นนะครับ Initial Deposit 10,000 นะครับ เราได้กำไรมาที่ 65% นะครับ ตัว Max DD อยู่ที่ 32.73 นะครับ Relative DD ก็อยู่ที่ 32.73 ก็ถือว่าเสถียรนะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าจำนวนการออกไม้ 590 ไม้เนี่ยเราชนะนะครับ 454 ไม้นะครับ 454 ไม้นี่คือรวมทั้งไม้ buy และไม้ sell นะครับ ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 76.95%หรือประมาณ 77%นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ win ที่สูงนะครับ อันนี้ผมถือว่าเป็นสารตั้งต้นสำหรับผู้เรียนนะ ว่าเอา EA ตัวนี้ไปนะครับ ไปพัฒนาต่อยอด ไปปรับแต่งความคิดนะครับ ไปใส่ไอเดียของท่านผู้เรียนลงไปนะครับ ต่อยอด EA ตัวนี้ให้มีประสิทธิภาพสูงมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้ EA นะครับ อยากลงเรียน CourseOnline อยากเข้าร่วมกลุ่ม Line Open Chat นะครับ สังคมการเรียนรู้ของเราเนี่ยนะครับ ก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ มี 2 ช่องทาง จะเป็นสมาชิกช่อง YouTube ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นสมาชิกของ GOFX ก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วแจ้งให้ผมทราบทาง Line Official Account Telegram หรือ WhatsApp นะครับ เดี๋ยวผมก็จะดึงเข้ากลุ่มนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไป สวัสดีครับ